เนียนมาก เอาจริงๆ แต่มันคือความเนียนที่มันยังดูเป็นผิวอยู่ ถือว่ามันไม่ได้เยอะหรอกทุกคน แป้งยังติดอยู่เลยนะคะ ยังไม่ได้หลุดไปไหนมากมายนัก ฮัลโหล สวัสดีทุกคนนะคะ ทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ของเราเลยนะคะ ทุกคนอยู่ใน channel The twenty-two two point oh two point two oh two x ค่ะ และทุกคนก็ยังคงอยู่ในซีรีส์เดิม ซึ่งก็คือซีรีส์ขอลองก่อนนะ นั่นเอง แล้วก็วันนี้นะคะ ทุกคนเราจะพาทุกคนไปดูสิ่งที่ทุกคนน่าจะต้องเคยเห็นกันแล้วนะจ๊ะ ก็คือเจ้าแป้งตัวนี้เลยค่ะ Bisous Bisous Love Blossom Brightening Powder Pact เจ้าตัวนี้เนี่ยมี เอส พี เอฟ สามสิบ พี เอ บวกบวกบวกเลยนะจ๊ะ แล้วก็ชื่อเล่นของน้องนะคะ ก็คือน้องแป้งดอกไม้สีส้มนั่นเอง เป็นหนึ่งในแก๊งของแก๊งแป้งดอกไม้ในตำนาน ทุกคนมีใครไม่รู้จักปะ ไม่มี ทุกคนรู้แฟนคลับรู้ว่าแป้งดอกไม้ตำนานดังมาก แล้วมันใหม่ยังไงคะคุณพี่ มันใหม่ตรงที่วันนี้นะจ๊ะเขาปรับสูตรใหม่แล้วนะคะ หลังจากที่เขาใช้สูตรเดิมเนี่ยมานานหลายปีเนาะ มันก็ถึงเวลาที่ต้องอัปเดตเทคโนโลยีกันใหม่แล้วนะจ๊ะ ก็คือวันนี้มันผ่านมานานแล้ว หลังจากที่ทุกคนบอกว่ามันดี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  เขาก็ต้องปรับให้มันดีขึ้นนะคะ เขาบอกว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยจะติดทนนานขึ้น คุมมันมากขึ้น แล้วก็ปกปิดดีขึ้นด้วย โอ้โห เคลมกันเก่งมากแม่ เพราะฉะนั้นเราต้องไปดูแล้วนะจ๊ะว่าเมื่อขอลองก่อนนะ ลองเจ้าตัวนี้ไปแล้ว จะต้องควักหรือพักก่อน ไปดูกันเลยจ้า แต่ว่าก่อนไปดูนะ รบกวนเถอะจ้ะ ไหว้กันตรงนี้เลยว่ากดไลค์กด subscribe กันไว้ก่อนไปดูด้วยนะคะ จะเป็นพระคุณมากๆ ขอบคุณค่ะ มากันที่หน้าสดนะคะ สดของเราที่แปลว่าสดจริงๆ สดแบบไม่มีอะไรอยู่บนหน้าเลย นอกจากลิปสติก เพราะฉะนั้นเรารีบเริ่มไปที่แพ็กเกจของเขาจะได้ไปแต่งหน้ากันนะจ๊ะ แพ็กเกจของเขาใส่มาในรูปแบบกล่องแบบนี้ ซึ่งสำหรับเราเนี่ยสวยมาก สีสวยมีดอกไม้เรียงรายกันอยู่ตรงนี้ที่ฉันชอบมาก ดูแล้วมีความแบบเล่นส่งเล่นแสงใดๆอย่าลืมนะจ๊ะ เดี๋ยวหาว่าเขาไม่ได้ปรับสูตรใหม่เขียนไว้ตรงนี้ด้วยจ้ะว่า new formula นะจ๊ะ นี่ แล้วก็ด้านบนนะคะ ด้านบนเขามีชื่อรุ่นบอกนะคะ Love Blossoms อยู่ตรงนี้ แล้วก็สีที่เราใช้คือสี Nude Beige เอ้ย Warm Beige เอ๊ะ สีอะไร สี Warm Nude ขายขำว่ะเอ้ย เปลี่ยนชื่อสี ด้านหลังก็จะมีรายละเอียดต่างๆบอกอยู่ตรงนี้เลยนะคะ ละเอียดมากนะ เอาจริงๆ คือมีวิธีใช้บอก มีบอกว่าเป็นแป้งผสมรองพื้นแบบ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 ละเอียดมาก มี ingredients บอกอยู่ตรงนี้ชัดเจน คือทุกอย่างที่ทุกคนสมควรจะต้องรู้ มีอยู่วันนี้นะจ๊ะ ไปอ่านเอา <laughs> ไม่ต้องพูดเยอะ แกะดีกว่าทุกคน แต่ว่าเขาทำเป็นเทปติดมาแบบนี้เห็นปะ มันเป็นเทปตรงนี้เว้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจะแกะนะคะ ขออนุญาตแกะข้างล่างเพราะว่าขี้เกียจหาคัตเตอร์กรีดนะคะ ข้างล่างมันแกะได้เลยอะดูดิ นี่เห็นไหม ข้างล่างมันจะแบบว่าแกะได้เลย เพราะฉะนั้นเราแกะจากข้างล่างนะคะทุกคน ขี้เกียจ ความขี้เกียจไม่เคยเข้าใครออกใคร แกะไม่ออก แกะ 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 แล้วก็แกะ แกะออกแล้วนะจ๊ะ มันแกะออกไม่ยากหรอกจริงๆ ทุกคน มันจะแปลกนิดนึงนะแกะจากข้างล่าง แทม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  แทม คือไม่ยังไม่เห็นนะ ดิฉันก็ยังไม่เห็นนะจ๊ะคุณผู้ชม เป็นไงอะ โซคิดว่าชอบสีนี้ คือมันแบบ ชอบแพ็กเกจสวยมาก แต่ว่าไม่ต้องพูดเยอะ เพราะว่าทุกคนคงเคยเห็นกันอยู่แล้ว คงไม่มีใครไม่เคยเห็นถูกไหม ตรงนี้นะคะ ขออนุญาตแกะนะจ๊ะ แกะสิโว้ย แกะออกมาจากซองที่เขาใส่มาก็จะมีความแบบ ตรงเต็งกงคิง เอ้ยพอ อะไรจะขนาดนั้นนะ เฮ้ยสวย ทุกคนดูนะ มันเป็นความแบบ เล่นแสงใดๆ คือสีเขาว่าสวยมาก เพราะมันเป็นสีแบบเหลือบๆ มุกนิดนึง คือแบบ โอ้ไม่ต้องพูดเยอะ มันสวยอยู่แล้ว ทุกคนรู้ แฟนคลับรู้ เปิดออกมาแล้วจ้ะ เปิดออกมา เปิด ร่วง กระดาษร่วง แต่ว่าแพ็กเกจเขาคือเหมือนเดิมมั้ง เออ ถ้าความรู้สึกเราเหมือนมันไม่ได้ต่างจากเดิมหรือเปล่า ใช่นะคะ <laughs> ถามตัวถามเองตอบเอง แป้งเนี่ยก็จะมีการปั๊มจมมาให้เป็นชื่อแบรนด์อยู่ตรงนี้นะคะ ซึ่งสวยมาก พับอยู่ด้านล่างนะจ๊ะ เดี๋ยวจะบอกว่าเขาไม่ให้พับมาหรอก พับอยู่ด้านล่างแม่ พับอยู่นี่ พับอยู่ตรงนี้นะจ๊ะ พับอยู่นี่นะจ๊ะ พับใหญ่นะเนี่ย เอ้ย เอ้ย ใส่สามนิ้วนะจ๊ะ พับใหญ่อยู่ ไหนดูซิความนิ่ม เฮ้ย พับนิ่ม พับแบบฟูฟู นิ่ม โอ้ดี พับดีชอบ ชอบความรู้สึกพับที่เป็นแบบนี้อะทุกคน อ่ะเดี๋ยวเราลองว่าถ้าใช้กับหน้ามันจะรู้สึกดีแบบนี้ไหมนะคะ แต่อ่ะเดี๋ยว <laughs> แป้งหาย เปล่าเปิดด้านนี้หาแป้งไม่เจอ <laughs> ใครคำว่า เอาไหม อยู่นี่ แป้งอยู่นี่ เดี๋ยวเราจะ swatch ไปที่มือก่อนนะจ๊ะ swatch แล้วนะ swatch แล้วนะ swatch แล้วนะ มันมีอาการร่วงมานิดหน่อยแต่ว่าแป้งเนี่ย นิ่มมาก เนื้อแบบ เนื้อเนียนมาก นิ่มมากนะคะ เดี๋ยวสวอชให้ดูนะจ๊ะ โอ้ เนียนมากจริง เฮ้ย เฮ้ย คือมัน มันรู้สึกว่าแป้งมันเนื้อละเอียดมากๆ แล้วก็เนียนมากๆเลยอะทุกคน สีเบอร์สิบเอ็ด Warm Nude นะคะ เจ้ารุ่นนี้เนี่ยมีทั้งหมด สาม สีคือสีเบจ สี Ivory แล้วก็สี Warm Nude นะคะ ส่วนอีกรุ่นหนึ่งของเขา นี่ ถ้าใครผิวเข้มกว่านั้นก็รุ่นนี้นะจ๊ะ รุ่นนี้มี สี่ สีนะคะ มีมากกว่าเจ้าตัวนี้สีหนึ่ง รุ่นนี้นะคะ ถ้าใครอยากดูก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้ เดี๋ยวเรามาทำไว้ให้นะจ๊ะ แต่ว่าด้วยความที่เราชอบงานผิวเนาะ ตัวนี้ต้องมาก่อนสิแม่ คือถ้าเป็นผู้หญิงคนผิว <laughs> ผิวคนไทยอะสีเนี้ยมันต้องใช้ได้แล้วแหละ เอาจริงเราว่าคงไม่มีใครไม่เคยเห็นแป้งตัวนี้มาก่อน ถูกไหม คือทุกคนต้องเคยเห็นแหละ แต่ว่ามันจะมีคนบางส่วนที่ไม่เคยใช้ <laughs> อย่างเราเคยลองแต่ไม่เคยใช้ เพราะว่าใช้ไม่ได้ สีไม่ถึง เพราะว่าก่อนหน้านี้เราผิวเข้มกว่านี้จริงๆนะคะ เพราะว่าสีเนี่ยมันไม่ถึงเราแน่ๆอยู่แล้วนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราลองปาดไปที่คางของเราว่าจะใช้ได้ไหม สีคือพอดือมาก พอดือมากแม่ ดี สีคือ ในที่สุดจ้ะ ก็ถึงวันของฉันสักทีนะจ๊ะที่ได้ใช้แป้งตัวนี้กับเขาบ้าง เราไปลงที่หน้ากันเลยดีกว่าจ้ะ อู้ พัฟเขาแบบจับแป้งขึ้นมาค่อนข้างดีเลยนะ เห็นปะ แป้งติดพัฟมาเยอะมากนะคะ อ่ะ ลงไปที่หน้าของเราเลยนะจ๊ะ หอมอะ หอม เออ วันนี้ลืมดมนะ เราจะทาครึ่งหน้าก่อนนะคะ เพื่อที่จะเทียบให้ทุกคนดูว่าทาและไม่ทาจะต่างกันแค่ไหนนะจ๊ะ หอมอะชอบที่มันหอมอะหอมมาก เนียนมาก เอาจริงๆ แม่ เออ เนียน โคตรจะเนียน แต่ว่าพัฟใหญ่ไป <laughs> คือเราบอกว่าพัฟใหญ่ใช่ไหม อันนี้คือมันใหญ่ไปนะ พอมันใหญ่เนี่ยมันมีความหลวมนิดนึงกับมือเรา ขนาดมือเรานะ คนอื่นจะต้องยังไงอะ มือเราก็ใหญ่แล้วนะทุกคน เออ พัฟหลวมนิดนึงนะคะ จะใส่สี่นิ้วก็ไม่พอ <laughs> ใส่สามนิ้วก็หลวมไป เรื่องมากว่ะ แต่ด้วยความที่พัฟเขาใหญ่อะมันสามารถที่จะแบบแปะแปะไปแล้วมันแบบทั่วหน้าเร็วมาก อันนี้ชอบมากนะจ๊ะ ชอบ เอาจริงนะ เนียนมากอะเนี่ย ทาอะไรเยอะแยะ โอ้ สวยมาก ทาเสร็จแล้วหนึ่งข้างนะคะ อะ คือดูให้ภาพเป็นตัวตัดสินดีกว่า เราว่ามันเนียนมาก คือเนียนแบบ เนียนเนียนดุ้งมากแม่ แล้วก็มีความแบบว่าสีตอนแรกที่ทาไปอาจจะดูแบบสว่างกว่านี้ แต่พอเซตกับผิวแล้วเข้มขึ้นนิดนึงนะคะ พอเซตปุ๊บมันเข้มเลยเร็วมากนะ ไม่ถึงสิบนะ ไม่ถึงห้านาที ซูมมาให้ดูนะคะ รูขุมขน เทียบสองข้าง มันเบลอรูขุมขนค่อนข้างดีนะคะ หมายถึงว่าแบบอาจจะไม่ได้ดีมากแต่ว่า ก็ดีเลยทีเดียวนะคะ คือรูขุมขนดิฉันนั้นปราบเซียนมากทุกคนรู้แฟนคลับรู้ รูขุมขนใหญ่มากอีบ้า ใหญ่ขนาดนั้น ตรงอื่นเนี่ยไม่มีเป็นคราบไม่มีตกร่อง คือดื้อมากจริงแล้วก็ดูในเรื่องของรอยสิวรอยดำนะคะ ตรงเนี้ยคือมันยังคงเห็นอยู่ คือเรามองว่าการปกปิดของเขาเนี่ยจะอยู่ในระดับ medium นะคะ light to medium คือใช้น้อยก็จะดู light ใช้เยอะขึ้นมาหน่อยก็จะดู medium อันนี้เราก็ใช้เยอะแล้วนะ นี่เนื้อแป้งเนี่ยคือแป้งมีเนื้อทุกคนเข้าใจว่าแป้งมีเนื้อปะ มันไม่ได้รู้สึกว่าแป้งบางจนเกินไปอ่ะเออ คือดูไม่ไหว ผิวคือเนียนมากแล้วก็คือแสงอ่ะคือแสงอะไรวะเนี่ยตอนนี้แสงเป็นอะไรได้ไหม นี่สองข้างนะคะ นี่จะบอกว่าปกปิดใต้ตาคล้ำคือไม่เห็นปะ แม่เห็นปะปกปิดใต้ตาคล้ำคือดื้อมากทั้งนี้คือตกใจมากใต้ตาฉันก็ดำมาก แต่เขาปกปิดดีอยู่นะคะ เออ ช็อกอันนี้บิวใต้ตาไปแค่หนึ่ง layer เท่านั้นนะคือแบบไม่ได้บิวเยอะนะยังปกปิดมากขนาดนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปทาอีกข้างหนึ่งให้ครบนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาดูสรุปกันจ้า มาจากทุกคนหลังจากที่เราไปแต่งหน้ามาจะเสร็จแล้วนะจ๊ะทั้งหน้านี้นะคะใช้แต่แป้ง Bisous Bisous Love Blossom ตัวนี้เลยนะคะเราต้องพยายามพูดก่อน Bisous Bisous คือมันฝรั่งเศสอะจะพูดไงอะ Bisous Bisous Love Blossom ตัวนี้นะจ๊ะ หลังจากที่เราใช้ไปแล้วเนี่ยคือมันมีความงงในในตัวแป้งว่ามันเนียน คือมันให้คำเดียวเลยคือหน้าเนียนแต่ทำไมมันยังดูเป็นผิวอยู่อะ งงปะมันไม่มีตกร่องไม่มีเป็นคราบนะคะเบลอรูขุมขนเนี่ยก็เบลอดีนะเหมือนยิ่งเหมือนอยู่ๆไปแล้วแป้งพอเซตกับผิวเนี่ยมันเบลอดีขึ้นกว่าเดิมจากที่ลงไปตอนแรกนะคะ เนียน มันคือคำว่าเนียนเว้ยแต่มันคือความเนียนที่มันยังดูเป็นผิวอยู่การปกปิดนะคะก็อยู่ในระดับ light to medium อย่างที่เราบอกไปแล้วแหละมันยังคงเห็นรอย imperfection ต่างๆของผิวอยู่บ้างแต่รอยแดงเนี่ยปกปิดค่อนข้างดีที่ไม่ดีคือรอยดำนะแต่ก็ปกปิดดีแล้วนะนี่ก็ถือว่าหายไปค่อนข้างเยอะแล้วนะคะ มันเนียนมากเลยว่ะ โอ้ ไม่รู้จะพูดอะไรอะ เนียน เนียน แล้วก็ที่เรารู้สึกอีกอย่างหนึ่งนะคะ ของแป้งตัวนี้รู้สึกว่าเขาแอบแห้ง คือเขาไม่ได้แห้ง แต่มันแค่แอบ มันแค่มีความแอบแห้งอยู่เล็กน้อยเท่านั้น เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าเป็นคนที่ผิวแห้งเลยนะคะ คือเราเป็นคนผิวธรรมดานะ คือไม่ได้แห้ง แล้วก็ไม่ได้มัน แต่วันนี้ก็รู้สึกเหมือนตัวเองผิวแห้งนิดนึง เพราะฉะนั้นถ้าเป็นคนที่แบบผิวแห้งเลยอะนะ ก็ต้องบำรุงมาให้ดีก่อนใช้แป้งตัวนี้นะคะ ส่วนถ้าคนผิวมันเนี่ย น่าจะแบบชอบแป้งตัวนี้เลย เพราะว่ามันน่าจะคุมมันได้ดีมาก ถ้าดูจากตอนนี้นะคะ ที่ทาไปมาหนึ่งชั่วโมงเนี่ย ยังไม่มีความมันออกมาเลยอะ เออ ดูดิ มันไร้ซึ่งความมันมากตอนเนี้ย มากันที่คำเคลมของเขานะคะ เขาบอกว่าเจ้าตัวนี้เนี่ย เจ้าแป้ง Bisous Bisous นี่พูดได้นะจ๊ะ Bisous Bisous Love Blossom ตัวนี้นะคะ เป็นที่สุดของงานผิว ข้อนี้นะจ๊ะ ขออนุญาตติ๊กถูกนะ คือมันเป็นงานผิวที่ธรรมชาติแต่ดูเนียน เออ มันคืออย่างนั้นอะทุกคน แล้วก็ปกปิดในระดับปานกลางนะคะ ซึ่งเราแจ้งไปแล้วนะ มันดูเป็นแบบ light to medium ทาน้อยก็ดู light ทาเยอะขึ้นมาหน่อยก็จะดูเป็น medium นะคะ ตอนนี้ติ๊กถูกจ้า แล้วก็พิเศษด้วยเนื้อแป้งแบบ satiny white powder ไม่ทำให้ matte แห้งและตกร่องเมื่ออยู่บนผิวนะจ๊ะ อ่ะ ซูม เพื่อจะเช็คคำเคลมในข้อนี้ มีตกร่องไหม ไม่มีจ้ะ matte แห้งไหม ไม่จ้ะ ข้อนี้ขออนุญาต ติ๊กถูกจ้า อันถัดมานะคะ เขาบอกว่าเป็นงานผิวที่เรียบเนียนเป็นธรรมชาติ ซึ่งเราบอกไปแล้วว่ามันเนียนจริงๆ คือมันมันมันพูดอะไรไม่ได้นอกจากคำว่าเนียน เนียนและเป็นธรรมชาติ ก็ใช่ไงที่เราพูดไปแล้วว่ามันคือเนียนแล้วก็เผยผิวใช่ปะ เออ ติ๊กถูกนะจ๊ะ แล้วก็พร้อมควบคุมความมัน เดี๋ยวเราดูให้ระหว่างวันนะ แล้วก็ติดทนยาวนานตลอดวัน ก็ต้องดูให้ระหว่างวันนะจ๊ะ แล้วก็เนื้อแป้งเนียนละเอียดเฉพาะตัวด้วยเทคโนโลยี Ultra Fine Velvety Soft Powder Textures นะคะ ซึ่งข้อนี้ขออนุญาตติ๊กถูกเลย เพราะว่าตอนที่เราสวอชทุกคนเห็นแล้วใช่ปะ คือเราบอกว่ามันเนียนเว้ย คือเนื้อแป้งมันเนียนมาก ตอนเนี้ยที่อยู่บนหน้าก็แบบเนียน ละมุน ละมุนี ใช่จ้ะ ต้องติ๊กถูกข้อนี้นะจ๊ะ ติ๊กถูกจ้า ถัดมานะคะ เขาบอกว่ามีสารสกัดที่จะช่วยในการยับยั้งการสร้างเม็ดสีสาเหตุหลักของของจุดด่างดำนะ เออ ซึ่งอันนี้มันเป็น fact นะจ๊ะ เราไม่จำเป็นต้อง proof เพราะว่าเขาบอกว่าเขาใส่ แล้วมันจะทำได้ ก็แปลว่ามันต้องทำได้ <laughs> เราไม่สามารถ proof ข้อนี้ให้ได้นะจ๊ะ ถัดมานะคะ เขาบอกว่ายังช่วยปกป้องผิวไม่ให้ถูกทำลายจากแสงแดด ซึ่งเจ้าตัวนี้มี เอส พี เอฟ สามสิบ พี เอ บวกบวกบวกนะจ๊ะ สามบวกจ้ะ ก็คือเขาใส่ <laughs> มันเป็น fact อีกแล้ว คือค่าแปลว่าเขาใส่มันก็ต้องช่วยได้ใช่ปะแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็ควรที่จะต้องใช้กันแดดเพิ่มด้วยนะจ๊ะ อ่ะ เคลมหมดแล้ว เคลมกันน้อยนิดนักหนา เออเขาเคลมไม่เยอะ เคลมไม่แรง แต่ว่ามันก็ตรงตามคำเคลมทุกอย่างเนาะ ก็คือเหลืออีกสองอันก็คือ <laughs> กระดูกลั่น มีคนเป็นปะไอกระดูกลั่นอะทุกคนคือมันชอบแบบลั่นดังเป๊ะเป๊ะเป๊ะอย่างนี้เลยอะถ้ามีใครเป็นอะคอมเมนต์ทิ้งไว้หน่อยดีว่าเป็นหรือเปล่าคือเราคิดว่าเราเป็นคนเดียวอะ คือมันลั่นดังมากอะเมื่อกี้มีใครได้ยินปะสองสองสองอันมันดังมากจริงๆนะเออถ้ามีคอมเมนต์ทิ้งไว้ด้านล่างเลยนะคือไม่ได้ ไม่ได้จริงมันลั่นเราจะบอกว่าอะไรอะคือจะบอกว่าเหลือเรื่องความคุมมันแล้วก็ติดทนใช่ไหมว่าดูระหว่างวันให้นะจ๊ะแต่เรามองว่าน่าจะคุมมันค่อนข้างดีเพราะว่านะตอนนี้เนี่ยที่ทาไปแล้วหนึ่งชั่วโมงเนี่ย ยังไม่มีความมันออกมาเลย ความมันยังไม่ออกมาเลยนะจ๊ะไม่โผล่มาให้เห็นเลย แล้วก็ถ้าถามว่าเมื่อขอลองก่อนนะลองเจ้าตัวนี้ไปแล้วจะต้องควักหรือจะพักก่อนตัวนี้นะคะทุกคนราคาเขาอยู่ที่เก้าร้อยเก้าสิบห้าบาท หนึ่งพันทอนห้าบาทนะจ๊ะก็คือ ถ้าถามเรานะคนที่ชอบผิวเนียนอยากให้ผิวตัวเองเนียนแต่ยังชอบความเป็นผิวอะคนที่คลั่งความเป็นผิวแบบเราแต่ว่าก็ยังต้องการการปกปิดที่ดีขึ้นมาอีกนิดนึงเนี่ยตัวนี้นะจ๊ะต้องไปซื้อจ้ะแล้วก็ถ้าจะไปซื้อนะระวังของที่มันพยายามเหมือนด้วยเพราะว่ามันเกลื่อนกลาดเต็มไปหมดมันเยอะมากเลยนะที่เราไปเห็นมานะคะคือของพยายามเหมือนมันเยอะถ้าอยากซื้อแล้วก็ได้ของแท้แน่นอนนะจ๊ะก็คือซื้อได้ที่ทางออนไลน์ที่เป็นเว็บของแบรนด์เลยนะจ๊ะเดี๋ยวขึ้นมาให้ตรงนี้แล้วก็มีที่ ไลน์ แอด Bisous Bisous ด้วยนะจ๊ะแล้วก็มี Facebook Bisous Bisous Thailand นะจ๊ะไปกดซื้อกันได้ในนั้นนะจ๊ะหรือว่าถ้าสมมติแบบอยากจะลองเองด้วยตัวเองอยากจะลองก่อนเนี่ยนะจ๊ะก็ไปได้ที่ Eve and Boy Beautrium Kiss Beauty นะคะแล้วก็ Cosmache ทุกคนสามารถไปได้เลยไม่จะไปที่ไหนก็ไปเลยนะจ๊ะเอาที่ทุกคนสะดวกเลยจ้ะแล้วก็ทางออนไลน์เนี่ยเหมือนว่าจะมีเซลล์อยู่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคือถ้าสมมติว่าอยากได้ของที่มันแบบว่าราคามันลดลงมาหน่อยนะพี่คือถ้าเก้าร้อยเก้าสิบห้าบาทเนี่ยหนูอยากจะให้มันถูกกว่านี้หน่อยก็ไปซื้อทางออนไลน์ได้นะจ๊ะเขาลดอยู่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึงน่าจะถึงธันวานี้นะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูระหว่างวันกันเลยนะจ๊ะ ผ่านไปแล้วห้าชั่วโมงจ้ะดูความมัน เป็นผิวที่ดูสวยมากคือเป็นความมันที่มันแบบมันสวย ไม่ได้มันเยิ้มห้าชั่วโมงกว่าๆเกือบจะหกชั่วโมงนะคะเท่าที่ดูเนี่ยรูขุมขนนี่เริ่มมีการเบิกเบิกโบกเบิกกว้างสิเบิกเบิกปากเป็นอะไร เบิกกว้างแล้วนะคะคือ นิดหน่อยแหละมันด้วยอากาศอะเอ้ยมันเป็นหน้าหนาวที่อากาศร้อนงงปะ ทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้วะประเทศไทยอะคือมันร้อนเอาเนี่ยวันนี้อากาศมันอบอ้าวแม้ว่าจะเป็นหน้าหนาวนะคะดูดิ ดูสิ่งที่เกิดขึ้นนี่ไม่ได้อยู่ห้องแอร์นะแล้วหน้ามันประมาณนี้ถือว่าไม่ได้แย่นะถือว่าดีเลยนะคะเดี๋ยวมาดูว่าซับแล้วจะเป็นยังไงนะแต่เท่าที่เห็นอีกอย่างหนึ่งก็คือ สี สีเนี่ยเริ่มมีอาการ drop ลงเล็กน้อยคือเล็กน้อยมากจริงๆนะคือสีแทบไม่เปลี่ยนเลยหลังจากที่ทาเสร็จแล้วมันเซ็ตกับหน้าเนี่ยสีคือเขาแบบไม่เปลี่ยนเลยนะคะ ถือว่าเป็นอีกเรื่องนึงที่ดีของเขานะคะแล้วก็อะไรอีกอะไม่มีแล้วอะมันไม่มีตกร่องไม่มีเป็นคราบตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะคะความเนียนเนี่ยก็ยังคงเนียนอยู่ให้ภาพตัดสินนะว่ายังเนียนอยู่ไหมคือมันก็ยังเนียนอยู่ ดีซับหน้าจ้ะ เนี่ยเสียเวลา เดี๋ยวเราจะซับไปข้างหนึ่งข้างเดียวก่อนเพื่อให้เทียบนะจ๊ะว่าซับกับไม่ซับเป็นอย่างไร เนี่ยแป้งมีการหลุดติด กระดาษซับหน้ามันไปน้อยนะคะ ไม่เยอะนะ เท่าที่ดูจากตรงนี้นะคะ ถือว่าทำได้ดีนะ แล้วก็ซับแล้วเนี่ยแป้งยังคงติดที่ผิวอยู่นะเห็นปะ แป้งยังไม่หลุดไปมากนะคะ มี หลุดตรงเนี้ย ตรงข้างจมูกเป็นเรื่องปกติที่หลุดอยู่แล้ว เออเนี่ยตรงนี้นะคะ หลุดแล้วก็ตรงจมูกที่ เราเป็นคนปกติจมูกมันมากนะ แต่ว่าแป้งหลุดออกไปน้อยมากนะจ๊ะ แม้ว่าจะซับไปแล้วนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปซับให้เสร็จทั้งหน้าจ้ะ กระดาษซับหน้ามันที่เราซับทั้งหน้าแอบมีติดลิปสติกมาด้วยนะจ๊ะ ถือว่ามันไม่ได้เยอะหรอกทุกคน อันนี้คือเมื่อเช้าเนี่ยเราเพิ่มความฉ่ำไปนะอย่างที่เราบอกไปแล้วว่า เราค่อนข้างที่จะดูผิวแห้งวันนี้ก็เลยใช้สกินแคร์ที่แบบเออเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นนิดหน่อย ไม่อยากให้ผิวแห้งจนเกินไปนี่เป็นไง ก็ไม่เยอะนะคะ แล้วก็มีแป้งหลุดติดออกมาประมาณนึง แต่มันไม่ได้เยอะนะ เพราะว่าที่หน้าเนี่ยก็ยังติดอยู่ ก็มีหลุดแค่ตรงที่บอกเท่านั้น ตรงจมูกเนี่ย ซอกจมูกอะไรอย่างนี้นะคะ ส่วนตรงอื่นยังดีอยู่ ถามว่า ถ้าอยู่ระหว่างวันเนี่ย สักห้าหกชั่วโมงเนี่ย ถ้าคนผิวมันเนี่ยคงต้องซับ แต่ว่าคนผิวธรรมดาถึงผิวแห้งเนี่ยอาจจะไม่ต้องซับเลยก็ได้นะคะ เพราะเมื่อกี้เนี่ยเรารู้สึกว่าสำหรับเราเนี่ยยังไม่ต้องซับก็ได้นะ มันเป็นผิวที่ดูสวยมากๆเลยนะจ๊ะ แล้วก็อะไรอีกอะไม่มีอะไรแล้ว ถือว่าทำได้ดีติดทนไหม ซับแล้วแป้งยังติดที่หน้าอยู่ อ่ะ ดูเอา คือให้ภาพตัดสินแล้วกันเนี่ย คือแป้งยังติดอยู่เลยนะคะ ยังไม่ได้หลุดไปไหนมากมายนัก นอกจากตรงจมูกที่เราบอกไปแล้ว ส่วนตรงอื่นก็ยังไม่ได้มีเป็นคราบ เพิ่มขึ้นมาแต่อย่างใด ดีจ้ะ ใครสนใจก็ไปซื้อนะจ๊ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะจ๊ะ ถ้าเพื่อนๆชอบนะคะ ฝากกดไลค์กด subscribe กันไว้ด้วยนะจ๊ะ เป็นกำลังใจให้เราทำต่อไป แล้วก็ช่องทางต่างๆนะคะ ไปติดต่อทางช่องทางนี้ได้นะจ๊ะ ถ้าอยากพูดคุยอะไรกันต่างๆนานาไปได้เลยนะจ๊ะ แล้วก็อะไรอีกอะถ้ามีคอมเมนต์ติชมต่างๆนานา พิมพ์ไว้ที่ด้านล่างได้นะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาตอบอย่างแน่นอนจ้า วันนี้นะจ๊ะ ไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า โอ้ กระดูกลั่นอีกแล้วอะ